สวัสดีค่ะคุณเอ ดิฉันพยาบาลบีจากแผนกการพยาบาลทางไกลโรงพยาบาลนะคะ ดิฉันมีหน้าที่รับผิดชอบติดตามดูแลให้คำแนะนำทางไกล และติดตามการรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง เมื่อคืนหลับสบายดีไหมคะ มีอาการผิดปกติไหม
สวัสดีครับคุณพยาบาล หลับสบายดีครับ ไม่มีอาการผิดปกติเลย ไม่ปวดหัวและก็ไม่มีไข้เลย สบายมากๆครับ
ดีมากค่ะ วันนี้ต้องทำอะไรบ้างคะ มียาที่ต้องรับประทานด้วย จำได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อไม่ลืมครับ แต่คุณพยาบาลโทรมาเตือนก็ดีนะครับเผื่อบางครั้งผมลืมเผื่อบางครั้งผมลืม เออมีหลายตัวด้วย คุณพยาบาลช่วย ทบทวนการรับประทานยาให้ผมอีกสักครั้งจะได้ไหมครับ ดูเหมือนทางโรงพยาบาลได้แยกยาให้ผมแล้วเป็นถุงติดป้ายสีไว้ครับ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า
ดีมากเลยค่ะ พยาบาลจะโทรมาเตือนคุณเอและจะโทรมาทุกครั้งก่อนรับประทานยานะคะ ยาเม็ดถุงสีแดงคุณเอรับประทานก่อนอาหารเช้า สิบห้าถึงสามสิบ นาที หนึ่งเม็ดนะคะ
ครับ ตอนนี้ผมจะรับประทานเลยครับ
ดีมากเลยค่ะ ถ่ายรูปให้ดูหรือวิดีโอให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับยาตัวอื่นเมื่อถึงเวลาพยาบาลจะโทรมาเตือนใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ คุณพยาบาลมีอะไรเพิ่มเติม ที่จะแนะนำผมอีกไหมครับ
แนะนำเพิ่มเติมดังนี้นะคะ
โอเคครับผม
หนึ่ง ถ้าสังเกตมีอาการผิดปกติให้โทรมาแจ้งพยาบาลหรือมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลได้ทันที สอง คุณเอรับประทานยาเมื่อพยาบาลโทรมาเตือนเท่านั้นนะคะ สาม คุณเอคะ ยาก่อนอาหารควรรับประทานอาหารอย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาที กรณีลืมให้รับประทานยาหลังรับประทานอาหารไปแล้ว สอง ชั่วโมง หรือข้ามไปรับประทานยาก่อนอาหารในมื้อถัดไปแทน สำหรับหลังอาหารสามารถรับประทานหลังอาหารได้ทันที หลังรับประทานอาหาร สิบห้า นาทีก็ได้ แต่ของคุณเอเป็นยารักษาเฉพาะโรค ควรรับประทานยาทันทีหลังรับประทานอาหารนะคะ
<laughs> ผมคงไม่ลืมหรอกครับ เพราะคุณพยาบาลโทรมาเตือนผมทุกครั้งที่รับประทานยานี่นะ
สี่ คุณเอห้ามหยุดยาเองหรือปรับขนาดการใช้ยาเองจะต้องปรึกษาแพทย์เท่านั้นนะคะ
เข้าใจแล้วครับ
ห้า ไม่ซื้อยามารับประทานเองนะคะ ยาบางกลุ่มของคุณเอต้องระวังเป็นพิเศษ เช่นยานอนหลับ ยาแก้แพ้ ยาคลายเครียด ยาแก้ปวดต่างๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงได้ เช่นวิงเวียนศีรษะ ง่วงซึม สับสน และเดินเซได้ค่ะ หก ไม่ซื้อยาสมุนไพรยาหม้อและยาลูกกลอนมารับประทานเองนะคะ เพราะยาเหล่านี้มีส่วนผสมของสเตียรอยด์อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายระยะยาวได้ค่ะ เช่นกระดูกพรุนแผลในกระเพาะเป็นต้น
ครับ ผมจะไม่ซื้อยามาทานเองครับ
เจ็ด ข้อสุดท้ายขอย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าลืมสังเกตอาการผิดปกติหลังจากรับประทานยานะคะ พยาบาลจะโทรมาเตือนในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ ผมจะปฏิบัติตัวตามที่คุณพยาบาลแนะนำมาอย่างดีเลยล่ะครับ